บกวนนี่แหละจ้ะมันจะ เขาจะมีไมค์เนาะค่ะเนาะมีไมค์ปิดเสียงรบกวนให้เนาะค่ะเนาะก็ปิดเสียงรบกวนได้ค่ะปิดเสียงค่ะเนาะคงจะใกล้ผ่านแล้วแหละ เพราะว่าทำก็หลายเดือนแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็ส่งคลิปเราก็มาไลฟ์สดมันคงจะไม่ประมาณว่าก็ดีใจเนาะค่ะเนาะดีใจที่ได้พบปะเพื่อนๆเพื่อนๆใหม่ๆก็ได้เข้ามาหลายคนหลายท่านเนาะจ้ะเนาะขอบคุณมากๆได้หลายอย่างจ้ะ ก็คงจะไม่นานเนาะจ้ะเนาะคงจะไม่นานดอก <coughs> ถ้าทำแบบสิ่ง แสงสะท้อนเข้ามาในตา ก็ไม่ได้ถามอายุเนาะจ้ะแต่เดาเอาเนาะก็คงประมาณนี้แหละจ้ะคงประมาณนี้แหละ เมื่อวานนี้ไปกวนเข้าทิพย์สนุกเปล่าเนาะไปเคลียร์ ให้บ้านเราสะอาดหรือเปล่าเนาะ ไม่เจอเนาะจ้ะเนาะ เข้าไปเคลียร์ทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็มีแสงสว่างสะท้อน เข้ามาในตาอีกเหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆบ้านคุณโสภากับบ้านคุณยายข้าวหอมได้ทำไหมเนาะเมื่อวานนี้เนาะ บ้านฉันทำเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ทำข้าวอ๋อจากเกณฑ์จันคิดถึงคือกัน <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่คิดถึงเนาะทุกคนทุกท่านค่ะขอบคุณให้นานก็ขอโทษเนาะค่ะเนาะก็ เพื่อนจะเยอะมากเลยค่ะ <laughs> เพื่อนจะเยอะมาก ก็ขอไปค่ะ วันนี้ก็ได้มาทำ หน้าที่เหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะมาทำหน้าที่การเป็นก็ ยินดีให้คำอวยพร เนาะคำนี้คำไหนที่ดีๆมันจะออกจากลมปากเราก็พูดไปเลยเราไม่ต้องอั้นไว้ค่ะเนาะเพื่อนเนาะ อะไรที่มันดีๆกับเป็นยังไงบ้างเนาะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ก็คงไม่ใช่เนาะแต่เนาะบุญทิ้งก็ไม่ใช่ ก็ขอโทษเด้อค่ะเด้อถ้าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกจ้าขอบคุณมากๆที่พอดีเนาะค่ะเนาะอาจจะได้หยุดอยู่บ้าน ก็ไม่ได้ไปทำงาน <laughs> เป็นวันหยุดเมื่อเช้าก็ได้ไปทำทิปจ้าเมื่อวานนี้คนเต็มวัดเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็เอาพืชพันธุ์ธัญญาหารทุกอย่างไปรวมกันไว้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ช่วยกันทำ คนคั่วก็คั่วคนบดก็บดคนปั่นก็ปั่นโอ้ยคนละหน้าที่เมื่อวานนี้ขมักเขม้นเนาะจ้ะเนาะมีทุก แสงสะท้อนเข้ามาในตา ปนกันสาเซละนี่นะ ปนกันสาเซละนี่ออกสวัสดีค่ะ ไม่เจอออกยังเนาะ ยังอยู่หลานกันใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ก็ พอตอนจะเสร็จนู่น2 ทุ่มพุนเด้2 ทุ่มถึงจะเสร็จเนาะจ้ะเนาะ2 ทุ่มตรง ก็ ยินดีให้คำอวยพรนะจ๊ะเนาะคำนี้คำไหนที่ดีๆมันจะออกจากลมปากเราก็พูดไปเลยเราไม่ต้องอั้นไว้ค่ะเนาะเพื่อนเนาะ อะไรที่มันดีๆกับผ่านค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณได้หลายจ้า เดี๋ยวก็ผ่านเหมือนกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็ผ่านเหมือนกัน ผมเพิ่งจะครึ่งเองครับ ใช้ ประมาณว่าบางคนก็ไลฟ์ได้เนาะค่ะเนาะบางคนก็จะไปท้องไร่ท้องนาหรือไปอยู่ตรงไหนก็ไลฟ์ได้ไลฟ์ ชาวครีเอเตอร์ของเราก็จุดมุ่งหมายเช่นเดียวกันเนาะค่ะเนาะเช่นเดียวกัน ดีใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โพสต์ที่เราโพสต์ไว้ตั้งนานตั้งนึงแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็เคลียร์ออกมา แล้วโปรไฟล์เราด้วยเนาะโปรไฟล์เราก็เพื่อนนะจะพอดีเนาะค่ะเนาะอาจจะได้หยุดอยู่บ้าน ก็ไม่ได้ไปทำงาน <laughs> เป็นวันหยุด เมื่อเช้าก็ได้ไปทำเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวไปเยี่ยมหาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเยี่ยมหา ก็ดีใจค่ะ ที่ได้ไลฟ์สด ทีนี้เราก็ไปดูคลิปของเราว่าอันไหนที่มันไม่ได้เนาะอันไหนที่มันไม่ได้ที่มันไม่ผ่านเราก็เคลียร์ออกผ่านค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณได้หลายจ้า เดี๋ยวก็ผ่านเหมือนกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็ผ่านเหมือนกัน ผมเพิ่งจะครึ่งเองครับอ๋อจากเห็นจันคิดถึงคือกัน <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่คิดถึงเนาะทุกคนทุกท่านเลยค่ะขอบคุณบ่าวเนาะ เดี๋ยวไปเจอโทรมาหาค่ะเด้อโทรมาหาแต่นิดเนาะคิดถึง คิดถึงค่ะคิดถึงประมาณนี้แหละค่ะ เดินทางสายกลางมันก็จะพอดีเลย <laughs> ถ้าเราทำเร็วเกินไปก็เขาก็จะว่าเป็นสแปมเนาะแต่เนาะถ้าช้าไม่เจอจ้ะถ้ายังไม่ถึงครึ่งก็ส่งคลิปเนาะค่ะเนาะส่งคลิป แล้วเราก็เคลียร์จะเด้อเข้าไปเคลียร์บ้านเรา ก็ถ้าเรามีเพื่อนเยอะมันเป็นผลที่ดีต่อเราเนาะ เป็นผลที่ดีต่อเรา ใครจะมาดูคลิปให้เรา ถ้าเรามีน้อย ถ้าเราคุณมากค่ะที่ยังอยู่ ด้วยกันเนาะที่ยังอยู่ให้กำลังใจ ยังขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ก็วันอาทิตย์วันหยุดประมาณนี้แหละค่ะ เดินทางสายกลางมันก็จะพอดีเลย <laughs> ถ้าเราทำเร็วเกินไปก็เขาก็จะว่าเป็นสแปมเนาะแต่เนาะถ้าช้าอยู่ เสียค่ะ อะไรนะ เสียงขาดขาดหายหายโอ้สงสัยจะคืนมันไม่ดีเนาะค่ะเนาะ ก็ ถ้าเกิดเจอเพื่อนคนไหนเราก็อยากอยู่กับเพื่อนเนาะค่ะเนาะอยากอยู่กับเพื่อนไปลงไปอยู่ <laughs> ลงคลิปจากเมื่อวานมาถึงวันนี้เนาะค่ะเนาะถ่ายคลิปตลอดเนาะถ่ายคลิปจากเมื่อวานก็เขาก็เตรียมเนาะเขาเตรียมพืชพันธุ์ธัญญาหารว่าดีแล้วนะแต่เนาะยังหาขายของนอกบ้านอีก <laughs> ขยันแท้ๆแค่รายได้ในบ้านก็พอแล้วทุกคนทุกท่าน วันอาทิตย์ ทุกท่านเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอทักทายให้กำลังใจค่ะค่ะคุณสิงโตค่ะขอบคุณค่ะที่แวะมาให้มันไม่ค่อยดี ไปมันจะติดขัดตลอด ขอบคุณมากค่ะพี่เจ้ยที่เข้ามาบอกนะจ๊ะเนาะ บางที หลายเลยค่ะเด้อที่มาให้กำลังใจก็ที่ยังไม่ทิ้งเนาะค่ะเนาะยังไม่ทิ้งกันขอบคุณนะคะคุณเขมินเนาะเมื่อวานนี้ แล้วก็ห่อช่วยกันห่อใส่ใบตองตอนเช้ามาก็เอามาใส่บาตรให้พระสงฆ์เนาะจ้ะเนาะตอนเช้าเมื่อเช้าก็จะได้เท่าไหร่แล้วเนาะ ถึงครึ่งนี้ยังเนาะ อย่างเลยจ้ะใส่ทุกอย่างปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะมันก็อร่อยเหมือนกันได้หอมหวานเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ใส่มะพร้าวเยอะใส่นมใส่เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เราก็จะอยู่ เหมือนเดิมเนาะไม่ไปไหนจากเราถ้าเราทิ้งเพื่อนเราก็ไม่สามารถจะมีเพื่อนได้เนาะ ก็อยู่กับ <laughs> ก็พยายามเนาะค่ะเนาะทำนาทีมันก็ไม่ยากประมาณว่าเราส่งคลิปยาวเนาะค่ะเนาะส่งคลิปยาวแล้วเราพอดีเนาะค่ะเนาะอาจจะได้หยุดอยู่บ้าน ก็ไม่ได้ไปทำงาน <laughs> เป็นวันหยุดเมื่อเช้าก็ได้ไปทำตอนนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนก็จะไลฟ์สดเยอะมากเลยจ้าไปทางไหนก็จะแดงเต็มไปหมดเนาะค่ะเนาะก็ได้เข้าไปเนาะ ได้เข้าไปให้กำลังใจก็ ถ้าไม่ จะไม่ขาดสักวันเลยเนาะค่ะเนาะโอ้ไม่ใช่ค่ะถ้าจะว่าไม่ขาดเดี๋ยวจะบาปเนาะค่ะเนาะขาดอยู่2 วันเนาะขาดอยู่2 วันที่ไม่ไลฟ์สดนอกนั้นไลฟ์ จะไม่ขาดสักวันเลยเนาะค่ะเนาะโอ้ไม่ใช่ค่ะถ้าจะว่าไม่ขาดเดี๋ยวจะบาปเนาะค่ะเนาะขาดอยู่2 วันเนาะขาดอยู่2 วันที่ไม่ไลฟ์สดนอกนั้นไลฟ์ประมาณ3 นาที ก็หรือจะยาวกว่า3 นาทีก็ได้เนาะจ้ะ แล้วนาทีของเรามันจะเพิ่มขึ้นเร็วเนาะจ้ะ แล้วมันจะเพิ่มขึ้นเร็ว ค่ะเนาะคงจะใกล้ผ่านแล้วแหละเพราะว่าทำก็หลายเดือนแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็ส่งคลิปแล้วเราก็มาไลฟ์สดมันคงจะไม่ยากมันไม่ ดีนะจ๊ะ สัญญาณมันดีแต่ว่าไวไฟปริมาณนะคะ1 นาทีส่วนมากเขาจะไม่ทำกันเนาะค่ะเนาะเขาจะไม่ทำ1 นาที เพราะว่า ตรงคุณคิดที่มาให้กำลังใจค่ะ อยู่ที่จังหวัดไหนเนาะค่ะ ฉันอยู่โคราชเด้อจ้ะเด้ออยู่โคราชนครราชสีมาจ้ะ วันนี้ไลฟ์สดไม่เนาะขอโทษทีไปทำบุญเนาะจ้ะเนาะไปทำบุญเลยไม่ได้แวะไปหาวันนี้ มาถึงบ้านก็สายแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้กินข้าวหรือยังเนาะ คิดถึงเด้อคิดถึงเด้อโทรหามาเห็นเด้อเกตานโทรหาเห็นเด้อเนาะเดี๋ยวก็ผ่านเองแล้วเราก็ไปติดตามเพื่อน ติดตามเพื่อนไปต่อเพื่อนไปหาเพื่อนอะไรแบบนี้แหละค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะเปล่าเนาะ เดี๋ยวไปเจอโทรมาหาเด้อโทรมาหาแต่นิดเนาะคิดถึง คิดถึงค่ะเราก็ไปติดตามเพื่อนประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ผ่านเร็วๆนะคะ ขอให้คุณเขมินผ่านเร็วๆค่ะ ยินดีกันใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ก็ พอตอนจะเสร็จนู่น2 ทุ่มพุนเด้2 ทุ่มถึงจะเสร็จเนาะจ้ะเนาะ2 ทุ่มตรงเกินไปก็จะว่าเป็นมันจะเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่สมเหตุสม